สวัสดีค่ะทุกคนสแน็คนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตจมูกครบ สี่ เดือนแล้วค่ะ
สันจมูกเนี่ยมันมันเล็กเกินไปเนาะมันจะดูเป็นสามเหลี่ยมทำให้ดูแบบดูแข็งแข็งไปหน่อย เราจะไม่ได้ทำให้มันสูงมาก ไม่ใช่ว่ายิ่งสูงยิ่งโด่งเนาะแต่ว่าเราจะต้องปรับ slope ทุกอย่างให้รับกันทั้งหมดนะคะ
ก่อนหน้านี้นะคะ เคยทำมา สาม ครั้ง ครั้งแรกก็คือทรงแข็งมากๆ แล้วครั้งที่สองเนี่ยเราบินไปถึงเกาหลีเลย ตอนนั้นก็คือมีปัญหาหนักมากก็คือปลายจมูกอักเสบค่ะทุกคนทำให้แบบเราไม่มั่นใจแล้วจนเป็นแผลอยู่ทุกวันนี้เลย ก็คือเป็นรูตรงนี้นะคะ พอมาแก้ครั้งที่สามเนี่ยที่ไทยใช่ไหมคะ ก็คือโด่งไปปลายจมูกมันก็เลยบางมากจนเกือบทะลุค่ะ สุดท้ายนะคะแน็กก็เลยตัดสินใจมาทำที่ Someko นะคะ กับคุณหมอมิวนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าครั้งนี้คือจบเป็นครั้งสุดท้ายไม่แก้อีกแล้วแน่นอนนะคะ
แก้จมูกนะคะ
ใช่ ครั้งที่สี่แล้วค่ะ
ครั้งที่สี่เนาะคือตอนนี้นะถ้าถ้าดูนะคะจะเห็นเลยว่าสันจมูกเนี่ยมันมันเล็กเกินไปเนาะมันจะดูเป็นสามเหลี่ยมทำให้ดูแบบดูแข็งแข็งไปหน่อยเนาะแล้วก็ตรงปลายเนี่ยค่อนข้างบางมากเลยเนาะตรงนี้คือบางเจี๊ยบเลยอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะปรับใหม่นะคะก็คือตัวแกนที่เป็นซิลิโคนเนี่ยมันจะต้องพอดีนะคะกับทั้งความกว้างของฐานกระดูกเดิมแล้วก็พอดีกับส่วนอื่นๆทั้งส่วนที่เป็นกระดูกแข็งกระดูกอ่อนเนาะก็คือปรับ slope ให้ดูละมุนขึ้นนะคะไม่เอาแท่งแบบผอมๆแกนๆแบบนี้เนาะส่วนตรงปลายเนี่ยเนื่องจากว่าผิวบางมากนะคะเราจะปรับลดความสูงลงจะทำตรงปลายเนี่ยให้มนๆละมุนหน่อยเนาะแก้เรื่องปลายบางให้หน้าหวานนะคะคือคำว่าโด่งเนี่ยเราจะไม่ได้ทำให้มันสูงมากไม่ใช่ว่ายิ่งสูงยิ่งโด่งเนาะแต่ว่าเราจะต้องปรับ slope ทุกอย่างให้รับกันทั้งหมดนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะแก้กันโดยเป็นเทคนิค semi open นะคะก็คือจะมีแผลด้านในรูจมูกสองข้างเนาะก็คือแก้ตะไบแล้วก็แต่งปลายปลายเราจะใช้ตัวเนื้อเยื่อก้นกบช่วย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตจมูกวันที่สามนะคะ คือมันไม่เขียวไม่ช้ำเลยอะเพราะตอนแรกที่คิดไว้คือน่าจะเป็นเหมือน Lion King แล้วก็แบบว่าตาเขียวๆ ตาแบบตึงๆอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือแบบไม่บวมเลย วันที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับการทำจมูกของแน็กนะคะ ก็ไปตัดไหมมาเมื่อเช้านะคะ ตัดไหมรอบนอก แต่ก็ยังเหลือตรงนี้อยู่ นี่ค่ะทุกคน คือยุบลงไปเยอะมาก วันที่สิบห้าแล้วค่ะ คือผ่านไปไวมากๆนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแบบถ่ายจากแสงธรรมชาติที่ดูเลยอยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ครบสามสิบวันแล้วนะคะ เอาจริงป้าชอบทรงนี้มาก แล้วแบบเวลาไปเจอเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนทักว่าแบบเหมาะเหมาะกับหน้ามาก เข้ากับหน้ามาก แล้วก็แบบไม่อยากให้ไปแก้แล้ว เพราะว่าทรงนี้โอเคมากๆเลย การใช้ชีวิตเนี้ยก็เริ่มกินของได้เยอะขึ้นนะคะ กลับมากินของได้เหมือนเดิมแล้ว ขอบคุณหมอมิวมากๆนะคะ ที่ให้จมูกแท่งนี้กับแน็กมา ชอบมากๆเลยค่ะ แก้จมูกที่ Someko สวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ